สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทาง YouTube Channel ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับ ลูกค้า สะดวกช่องทางไหนก็สอบถามทักทายกันมาได้เลยนะฮะ ทุกช่องทาง ก็คือใช้ชื่อหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทั้งหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวดีกว่ามาพามาชมรถอีกหนึ่งคันที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นานๆนะที่ผมจะไม่ได้มารีวิวแบบนี้นะฮะ หลังๆก็คือจะเป็นคลิปสั้นซะมากกว่านะครับ แต่วันนี้มีรถหนึ่งคันที่แต่งแล้วค่อนข้างสวยนะค่อนข้างลงตัวและน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะครับ ในการที่ จะดีไซน์ออกแบบรถของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินชมรถคันนี้นะครับ ว่าการตกแต่ง เป็นยังไงบ้างแล้วก็จะสวยงามขนาดไหนฮะกับรุ่นเกรด เอส ดี เอ รุ่นแคป คันนี้ฮะเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ มีเครื่องวางจำหน่ายอยู่สองเครื่องนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หรือว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ หรือว่า สามพัน นะครับ กับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะครับ เป็นรุ่นเดียวที่มีเครื่องยนต์ให้เลือกสองเครื่องนะครับ อย่างคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น Space Cab สามจุดศูนย์ เอส นะครับ เอส ดี เอ คันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น เกียร์ธรรมดานะครับ สีเทาแลมโบนะครับ การตกแต่งคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมการตกแต่งรถคันนี้นะครับ ว่ามี ออปชั่นอะไรที่ใส่ ไปในรถคันนี้บ้างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวพาเดินชมตั้งแต่ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สำหรับด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโช้คอัพนะครับ โช้คอัพฝากระโปรงหน้า ก็อย่างที่เคยใส่ไป เกือบก็น่าจะทุกคันนะครับ รถที่ส่งมอบนะครับ คันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสีฟ้าให้นะครับ ก็สวยงามใช้งานได้จริงๆนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ นี่ฮะ เครื่องใหญ่ วางเต็มไปหมดเลยฮะสำหรับเครื่อง สามพัน นะครับ ก็ค่อนข้างสวยครับกับสีเทาแลมโบนะครับ นี่ ส่วน ล้อนะครับ คันนี้ล้อที่ใส่ก็คือเป็นล้อ เอฟ วัน นะครับ ล้อ เอฟ วัน คันนี้ก็คือขนาดความกว้างล้อหน้าอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็กดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับ คันนี้ ก็สวยงามนะครับ ล้อ เอฟ วัน ก็ เป็นล้อที่ลูกค้าใส่กันค่อนข้างเยอะนะครับ ดูแลง่ายล้อแบบนี้นะครับ แล้วก็โหลดสเต็ปแบบนี้คือใช้งานได้จริงๆนะครับ ขับเดินทางไกลได้ทางใกล้ได้นะครับ ส่วนล้อหลังคันนี้ก็คือใส่ขนาดความกว้างของล้อเท่ากันนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้ว รัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับ รถคันนี้ล้อหน้ากับล้อหลังก็คือใส่ เท่ากันนะครับ การโหลดก็คือ step แบบนี้หน้าสองหลังสาม step นี้บอกได้เลยครับ ลูกค้าขับ ใช้งานได้เพลาไม่ยันแน่นอนนะครับ เพราะทำมาค่อนข้างเยอะนะครับ หลายร้อยคันแล้ว นี่ก็คือทรงนะครับ ล้อ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ก็มิติของล้อ เนี่ยผมถ่ายให้เห็นนะครับ ก็จะพอดีกับทรงซุ้มล้อพอดีนะครับสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าใส่แล้วล้อจะล้นเยอะไหม นี่ฮะ อันนี้ผมตั้งกล้องให้เห็นแล้วว่าว่า ค่อนข้างจะพอดีนะครับเนี่ยฮะพอดีเป๊ะเลยตรงนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้นะครับ ก็คือใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ ก็จริงๆรถรุ่น เอ ดี เอ จะไม่มีกันชนหลังอยู่แล้ว คันนี้ลูกค้าก็คือบอกให้ใส่กันชนค้ำหลบป้ายให้หน่อยนะครับ ส่วนคันนี้ไม่มีท่อซิ่งนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะครับว่า ตัวคุณเองชอบ ท่อแบบไหนนะครับ ท่อเดิมเน้นเงียบนะครับ ขับเดินทางไม่หนวกหู ท่อซิ่งก็คือขับ สนุกขับมัน แต่ก็แลกมากับเสียงที่ค่อนข้างดังแล้วก็หนวกหูนะครับ ตรงนี้ ส่วนคันนี้ก็คือมีติดตั้งกระบะ liner นะครับ เพราะลูกค้าเน้นเป็นโปรในใช้งานนะครับ ตัวนี้ นี่ ติดตั้งให้เรียบร้อย ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพันเก้าหรือว่าเครื่องสามพันนะครับ แล้วก็สีเทาก็เป็นสีที่มา ในโมเดล สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็ค่อนข้างขายดีนะครับ สีนี้ติดตลาดมากนะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนนะครับ สีเทาแลมโบขายดีนะครับ ส่วนด้านในคันนี้ก็ค่อนข้างติดตั้งเยอะเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ นี่ อุปกรณ์เริ่มต้น คันนี้มีการติดตั้ง ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือติดตั้งก็คือเอาที่สตาร์ทเดิมออกนะครับ ติดตั้งเป็นปุ่มกดสตาร์ทแทน ก็เพิ่มความหรูเพิ่มการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถกดรีโมทสตาร์ทจากนอกตัวรถได้ นี่คือข้อดีของเขา อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ สามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ ส่วน ชิ้นที่สอง เบาะหนัง คันนี้ก็คือได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังนะครับ เปลี่ยนจากเบาะผ้า แล้วก็เป็นเบาะหนัง ก็คือเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงเดินตะเข็บตามที่เห็นตรงนี้เลย รวมทั้ง ตรงนี้ด้วยครับ แผงนั่งตรงเบาะแคปนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเบาะแคปด้วย นี่ก็คือทำเป็นเบาะหนังให้ทั้งหมดนะครับ รวมถึง แผงประตู ก็เป็นเบาะหนังด้วยเช่นกันนะครับ เราเอาเบาะผ้าเดิมล้อออกนะครับ แต่ยังใช้พื้น ฟองน้ำเดิม แล้วก็ใส่เป็นเบาะหนังหุ้มเข้าไปนะครับ ก็ค่อนข้างสวยค่อนข้างลงตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็ผ้ายางปูพื้นเข้ารูปแบบ วี ไอ พี เนี่ยครับ อันนี้ผม เอาพื้นนี้ ปูรองก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับ เพราะว่ามันจะเลอะนี่ฮะ ตัวนี้ก็คือ ใส่เต็มพื้นที่หมดเลยครับเนี่ยฮะเห็น เต็มพื้นที่หมดเลย ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะตัวนี้เป็นวางรองเฉยๆนะครับนี่ เพิ่มมิติของรถนะครับ ก็จากรถรุ่น เอส ดี เอ เป็นรุ่นธรรมดาก็เพิ่มออปชั่นแล้วก็ค่อนข้างดูสวยขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะนี่ก็เป็น รุ่นที่ธรรมดาแต่เราแต่งให้แบบไม่ธรรมดานะฮะตรงนี้เขาบอกได้เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ติดตั้งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวกล้องนะครับแล้วก็คือติดตั้งเป็นกล้องหน้ารถให้นะครับวันนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ ของลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ติดตั้งให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถที่นี่นะครับ ก็คือล็อกฝาท้าย ล็อกฝาท้ายก็คือเราติดตั้งให้นะครับกรณีที่ลูกค้าล็อกรถ ตัวฝาท้ายก็จะล็อกไปกับตัวรถด้วยครับ เพื่อป้องกันการโจรกรรม ของดีครับ หายบ่อย ตอนนี้ครับเราติดตั้งให้ครับ ล็อกฝาท้ายกรณีลูกค้าล็อกรถ ก็ล็อกไปด้วยนะครับ ตรงนี้นี่คือข้อดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับแนวทางของการตกแต่งรถ ใหม่ป้ายแดง แล้วก็รุ่น เอส ดี เอ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเน้นซิ่งมากนะครับ เอาไว้ใช้งาน เอาไว้ตอบโจทย์เวลาเดินทางหรือขับไปไหน บรรทุกของได้เดินทางได้อ่านี่ก็คือสามารถตอบโจทย์ลูกค้านะครับอ่ากับรุ่น แคป หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สามพัน เอส ดี เอ นะครับ ก็ลองพิจารณาได้เลยนะครับสำหรับการตกแต่ง สไตล์แบบนี้นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการพาเดินชมรถ รอบคันแล้วฮะแล้วก็ออปชั่นพิเศษต่างๆ ที่ใส่ไปในรถคันนี้นะครับ การตกแต่งนะครับ ลูกค้าชอบการตกแต่งแบบไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ รุ่นเกรด เอส ดี เอ ในรุ่นแคปนะฮะดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเครื่อง สามพัน นะฮะลูกค้าทำไฟแนนซ์ผ่านที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็คือใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับในการออกรถนะครับ หรือลูกค้าจะเริ่มไม่ค้ำไม่ค้ำเริ่มต้นที่การใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ การที่ไม่ค้ำต้องขอดูเอกสารขอดูคุณสมบัติของลูกค้าก่อนนะครับว่าคุณสมบัติของคุณจะจัดผ่านตามเงื่อนไขไม่ค้ำได้ไหมตรงนี้ก็ส่งรายละเอียดมาให้ผมตรวจสอบก่อนได้เลยนะครับตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าสามารถทำเรื่องได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นโลกของออนไลน์โลก ห้าจี สี่จี แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถส่งรายละเอียดมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook Youtube TikTok นะครับ ก็หรือ LINE แอดนะครับ LINE โอ เอ ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถาม ทักทายได้เลยครับยินดีให้บริการครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ผมเป็นคนตอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยตรงนี้นะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ฝากด้วยฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์กด ต่างๆ ที่สามารถกดได้กดได้เลยฮะตรงนี้ยินดีนะครับ รับฟังความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆจาก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงรายละเอียดต่างๆนะฮะวันนี้ก็คือมารีวิวคันนี้ ส่วน ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนยังไงก็คอยติดตามได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ